โอเคครับเออสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับชนะก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเที่ยวที่เมืองโบราณกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นแผนที่นะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูรูปกันก่อนเลย
เมืองโบราณสยามประเทศพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่
ตอนนี้เราก็ กำลัง ขับรถไป
เมืองโบราณนะคะ
ที่
สำหรับวันนี้ค่ะก็เราจะไปเที่ยวเนาะเมืองโบราณที่แจกให้ไปก็คือแผนที่หรือว่าคู่มือการเที่ยวชมนะคะแปดร้อยไร่เลยนะคะวันนี้ไปกับพี่แต้วเป็นมัคคุเทศก์นะคะแล้วก็นัสถิตแล้วก็พี่ฝ้ายนะคะรถรางของเราเป็นเบอร์สามนะลูกดูเบอร์ทางด้านหน้าอย่าไปขึ้นรถรางเบอร์อื่นนะคะอ่าถ้าก่อนจะขึ้นรถรางให้มาสังเกตดูทางด้านหน้าก่อนว่าเป็นเบอร์สามหรือเปล่าถ้าเป็นเบอร์สามเนี่ยสามารถที่จะ
เมืองโบราณนะครับกำลังเข้าไปด้านใน อันนี้เราก็มาที่ทัศนศึกษากับโรงเรียนนะครับ
อ่าขึ้นมานั่งรถรางได้เลยนะคะทีนี้โปรแกรมการเที่ยวชมนะจะพาไปที่
อันนี้ก็ร้านแดนที่เล่นเกมกับพวกเรา
ตลาดโบราณหมายเลขสิบเห็นไหมคะ อ่าตลาดโบราณหมายเลขสิบนะคะภาคกลางก็จะมีหมายเลขยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็จะพาไปอีกที่หนึ่งก็คือเขาพระวิหารนะไปเที่ยวหมายเลขเจ็ดสิบสองนะคะแล้วก็วนชมรอบๆเมืองโบราณนะคะนั่นแหละก็คือโปรแกรมการเที่ยวชมนะคะสิ้นสุดโปรแกรมแล้วก็จะพาไปรับประทานอาหารที่โรงอาหารนะแล้วก็ค่อยจะมีรถรางเนี่ยไปรับกลับออกมาทางด้านหน้าเมืองโบราณอีกทีนึงนะคะหรือว่าระหว่างช่วงเวลาทานข้าวนะจนถึงเวลาออกหน้าเมืองเนี่ยถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวท่านอาจารย์นัดหมายอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้พูดถึงเมืองโบราณลูกสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกนะคะสร้างโดยคุณเล็กแล้วก็คุณประภัยวิริยพันธ์นะซึ่งอายุเมืองโบราณเนี่ยก็ประมาณห้าสิบสามปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในส่วนของพื้นที่ทางด้านในต่างๆเนี่ยตัวอาคารสถาปัตยกรรมก็จะเก่าแก่มากเลยนะก็คือมีการรื้อถอนมารื้อถอนก็คือไปรื้อถอนจากสถานที่ต้นแบบหรือว่าจังหวัดนั้นๆเนี่ยมาเก็บรักษาไว้ที่นี่อย่างเช่นตลาดโบราณที่เราจะไปดูนี่แหละนะเป็นอาคารเก่าแก่แล้วนะเนี่ยอายุร้อยกว่าปีแล้วนะถ้าย้อนอดีตเข้าไปนะคะซึ่งก็ยังเป็นตัวอาคารที่สามารถ สร้างให้เราได้ดูได้ชมกันอยู่นะคะเพราะว่าเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยนะสังเกตตัวอาคารทางด้านในอ่าเดี๋ยวเราจะได้เดินตลาดบกหรือว่าตลาดโบราณนั่นแหละนะคะนี่เลยจุดแรกนะบริเวณทางด้านขวามืออ่าฝั่งนั้นก็คือหน้าตลาดแต่ว่ารถรางคันนี้พิเศษมากเดี๋ยวจะพาไปจอดที่ท้ายตลาดนะ
วันซี
จะได้ไม่ต้อง
ปูน
อ่า
ปูนเรียกเรียกลำซี
สับสนนะในการขึ้นรถราง เพราะว่ารถรางเราจะจอดรอที่ท้ายตลาดที่เดียวนะคะ ก่อนที่จะไปเที่ยวยังจุดอื่นๆนะ อ่ะทีนี้ตลาดโบราณทางด้านในมีร้านรวงร้านค้าอะไรบ้างนะคะ มีแหล่งมหรสพแหล่งอบายมุขอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปดูพร้อมๆกันก่อนที่จะเดินเที่ยวชมตามอัธยาศัยนะคะรถรางจะจอดรอที่นี่นะคะ ตรงนี้เลย อ่าท้ายตลาดโบราณตรงนี้เลย แต่ว่าก่อนอื่นตามพี่เต้าไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินเที่ยวเองนะคะ
ตอนนี้ก็ใกล้หลงแล้วนะครับ
อ่าแล้วคะทำไมถึงให้ลงตลาดโบราณเนี่ย ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนเรียนรู้อย่างดีเลยนะคะ เพราะว่ามีโรงช่างเห็นไหมลูกพนักงานเราเนี่ยกำลังทำผลงานเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะไปซ่อมแซมสถานที่ต่างๆ หรือว่าไปสร้างสถานที่ต่างๆจริงๆเลย ตรงนี้เรียกว่าโรงช่างสิบหมู่นะคะ หรือว่างานศิลปะนั่นเองนะคะ ที่มีหลายแขนงด้วยกันนะ อย่างงานสลักนะคะ งานแกะงานปั้นงานหล่องานเขียนนะคะ งานวาดภาพตรงนี้ก็อยู่ในเรื่องของงานช่างสิบหมู่นั่นเองนะคะ ทีนี้กลับหลังหัน อ่าแล้วก็เดินตามมา อ่าแล้วก็เดินตามมาค่ะ
เดินไปถ่ายรายการไปนี่มันเมื่อย ทำลายรายการ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าทีนี้นะคะ ถ้ามองฝั่งทางด้านในใต้ถึงศาลาการประเรียนวัดเกษนารามนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของท่านเจ้าของเมืองโบราณ ท่านอยู่ไหนนะคะ จะสังเกตเห็นในรูปเห็นไหมสองคนนี้เลยนะคะ คุณเล็กเป็นผู้ชายคุณประภัยเป็นผู้หญิงนะคะ จุดเริ่มต้นตรงนี้ก็คือการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ การออกแบบต่างๆเนี่ยนะคะท่านก็ได้ใช้สถานที่ตรงนี้เป็นเหมือนออฟฟิศเลยลูกไม่ต้องติดแอร์นะคะ ก็คือออกแบบเองอ่ะไปดูงานช่างซิถูกใจไหมไม่ถูกใจกลับมาแก้แบบหรือว่าสั่งให้แก้ใหม่นะเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้นะนอกจากนี้ยังมีที่เอนหลังที่พักผ่อนอะไรต่างๆนะคะ จุดเริ่มต้นของการสร้างเมืองโบราณอยู่ที่นี่เนาะถัดจากนั้นเนี่ยท่านก็มีแนวคิดในการที่จะสร้างที่อื่นด้วยอย่างเช่นปราสาทไม้สารธรรมอยู่ฝั่งนี้ อ่าทางด้านซ้ายมือเรานี่เลยนะคะอ่ะซ้ายหรือขวา นะ ขวาอ่ะขวามือเราเนี่ยก็คือโมเดลของปราสาทไม้สัตบรรลัยพัทยานะคะซึ่งสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเมตรนะคะความกว้างความยาวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนั่นเองนะคะลักษณะตรงนี้ก็คือสร้างจากไม้ทั้งหมดเลยนะและนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณด้วยอยู่ที่สำโรงใครเคยเห็นแล้วใครเคยไปแล้ว มียังอ่ะมีคนเคยไปด้วยถ้ายังไม่เคยไปนี่เลยมีโมเดลให้ดูช้างสามเสียนหรือว่าช้างเอราวัณเดินเข้ามาทางด้านนี้เลยค่ะ ระวังเบอร์สามฟางนะคะ ไม่โกหกแน่นอนบอกว่าจะให้ อิสระก็คือให้อิสระนะคะแต่ว่าต้องทำตามก่อนก็คือตามมาแค่ไม่ถึงห้านาทีนะก็จะได้เดินดูเดินชมเองแล้วใครจะซื้อของก็จะได้ซื้อเองแล้วนะคะ อ่ะมาทางด้านหน้าตรงนี้ก็คือแผนที่ของตลาดโบราณสังเกตซิลองจิ้มนิ้วไปซิว่าเราอยู่สถานที่ตรงไหนที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันนี้
นี่อยู่ข้าง อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่าง
ตรงไหน
เราเดินจากข้างหลังนะ
ตรงไหน
ตรงนี้
สังเกตหรือยัง
นี่เหรอ
สังเกตหรือยัง
นี่ตรงนี้ ตรงนี้
สังเกตหรือยัง
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อ่านั่นแหละนะคะเรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือท้ายตลาดลูกตรงที่เป็นวงกลมสีแดงตรงนั้นน่ะก็คือหน้าตลาดที่พี่แต้วชี้ให้ดูตั้งแต่แรกนะคะ
ไม่ใส่หมวกเหรอ
ทีนี้ภายในตลาดบกหรือว่าตลาดโบราณเนี่ยก็จะมีร้านรวงร้านค้าต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ
ร้อนจะตายเลยนะ
มีแหล่งมหรสพแหล่งอบายมุขนะหรือว่าจะเป็น ชุมชนนะคะที่รวมกันที่เรียกกันว่าอยู่ได้โดยลำพังไม่ต้องพึ่งสังคมภายนอกนี่เป็นอย่างไรเป็นลักษณะประมาณนี้สมมุติว่า อยากจะดูละครก็จะมีโรงละครเล็กให้ได้ดูโรงหนังใหญ่ให้ได้ดูโรงหนังตะลุง ผมยาวมากอยากตัดผมเข้าร้านเสริมสวยนี่มีร้านตัดผมด้วยนะคะหรือว่าลูกหลานใครจะบวชเนี่ยหรือว่ามีงานศพงานพิธีอะไรต่างๆร้านสังฆภัณฑ์ขายของเยอะแยะเลยนะคะหรือจะเป็น
ใครป่า
อยากได้เครื่องประดับนะก็จะมีร้านรังเบอร์สามฟางนะคะ ไม่โกหกแน่นอนบอกว่าจะให้ อิสระก็คือให้อิสระนะคะแต่ว่าต้องทำตามก่อนก็คือตามมาแค่ไม่ถึงห้านาทีนะก็จะได้เดินดูเดินชมเองแล้วใครจะซื้อของก็จะได้ซื้อเองแล้วนะคะ อ่ะมาทางด้านหน้าตรงนี้ก็คือแผนที่ของตลาดโบราณสังเกตซิลองจิ้มนิ้วไปซิว่าเราอยู่สถานที่ตรงไหนที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันนี้
นี่อยู่ข้างอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่าง
ตรงไหน
เราเดินจากข้างหลังนะ
ตรงไหน
ตรงนี้
สังเกตหรือยัง
นี่เหรอ
สังเกตหรือยัง
นี่ตรงนี้ ตรงนี้
สังเกตหรือยัง
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อ่า นั่นแหละนะคะ เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือท้ายตลาดลูก ตรงที่เป็นวงกลมสีแดงตรงนั้นน่ะก็คือหน้าตลาดที่พี่แต้วชี้ให้ดูตั้งแต่แรกนะคะ
ไม่ใส่หมวกเหรอ
ทีนี้ภายในตลาดบกหรือว่าตลาดโบราณเนี่ยก็จะมีร้านรวงร้านค้าต่างๆ เยอะแยะเลยนะคะ
ร้อนจะตายอะ
มีแหล่งมหรสพแหล่งอบายมุขนะ หรือว่าจะเป็น ชุมชนนะคะที่รวมกันที่เรียกกันว่าอยู่ได้โดยลำพังไม่ต้องพึ่งสังคมภายนอกนี่เป็นอย่างไรเป็นลักษณะประมาณนี้ สมมุติว่า อยากจะดูละครก็จะมีโรงละครเล็กให้ได้ดูโรงหนังใหญ่ให้ได้ดูโรงหนังตะลุง ผมยาวมากอยากตัดผมเข้าร้านเสริมสวยนี่มีร้านตัดผมด้วยนะคะ หรือว่าลูกหลานใครจะบวชเนี่ย หรือว่ามีงานศพงานพิธีอะไรต่างๆ ร้านสังฆภัณฑ์ขายของเยอะแยะเลยนะคะ หรือจะเป็น
ไกลป่า
อยากได้เครื่องประดับนะก็จะมีร้านดูเดินชมเดินถ่ายรูปตามอัธยาศัยเลย แต่ว่ารถรางเราเบอร์สามจอดรออยู่ตรง ตรงไหน ตรงนู้นพอพี่ต้าเรียกแล้วให้กลับไปขึ้นรถโอเคไหม
โอเคครับ
อ่าเชิญค่ะ
ไป
ก็มีบรรยากาศที่ดีนะฮะ เหมือนว่าวันนี้โชคดีไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
พี่เดี๋ยวออมเร็ว
กก็
ตลาดน้ำสามสิบนะคะ กาแฟลูกอย่างเดียวอ่ะหัวน้ำอะไรโกโก้ ชาเย็นก็มีลูกชาเย็น โกโก้วันเย็นชาเย็นลูกหิวก็
แน่วันนี้
ก็ตลาดโบราณที่นี่ก็มีของขายเยอะมากเลยนะครับ ก็น่าสนใจนะ มีน้ำมีทั้งของเล่น มีทั้งของเล่นเก่าๆอย่างช้างน้อย <laughs> มีขายเยอะๆเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครมาเที่ยวก็อย่าพลาดที่นี่เลยนะฮะ
เหมือนเข้าป่ากันเลยนะเนี่ย ซื้อตุ๊กแกซื้อ
ซื้ออะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ คุณซื้อแค่พวงกุญแจ
<laughs> นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะ ไปที่หนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าเป็นที่ที่อะไร ก็เห็นว่ามีคนซื้อของมาเต็มเลย ผมก็ซื้อนะ มันมานะซื้อโค้กมา ซื้อโค้ก ซื้อแค่โค้ก ซื้อลูกอมเปรี้ยวมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้อยู่ในที่พระที่นั่งพระศรีสรรเพชญนะคะ ก็ เราคือด้านในเขาห้ามถ่ายนะ ถ่ายได้แค่ด้านนอกนะฮะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายได้แค่นี้นะฮะ
ปัจจุบันก็คือวัดพระแก้วก็คือเป็นวัดในสมัย กรุงศรีอยุธยาที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาเป็นวัดที่อยู่ในพระราชวังหลวง
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ
ในในกรุงเทพก็คือวัดพระแก้วแต่ว่านี่คือเป็นของสมัยอยุธยาก็คือพระที่นั่งพระศรีสรรเพชญหรือวัดพระศรีสรรเพชญ
โดนเผาไม่เหลือซาก
คือของจริงโดนเผาไปหมดแล้ว อ๋อ โดนเผาไปหมดแล้ว โอเคนะ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะฮะ มีมาแม่ อากาศดีนะ แต่ว่าเสียแค่ มันร้อน เออใช่มันร้อน ลมพัดแรงดีนะ
ใครที่ใส่รองเท้าเรียบร้อยอ่ะทยอยเดินไปที่รางนะ
อ่าไปขึ้นรถลา ก็ถ้าเกิดคนไหนที่มาเนี่ยฮะ ก็จะเออจะต้องให้พี่เวลาอธิบายนะคะ เพราะว่าเราได้มีแบบว่าข้อมูลเยอะนะคะ
จ๋า นู่นน่ะ
ตอนนี้แดดแรงมาก แต่ว่าก็มีลมนะฮะ ก็มีฝรั่งมาเที่ยวเต็มเลยนะฮะ
อันที่อยู่เนี่ย รถเราคันไหนอ่ะ เลขสามอ่ะ
พาไปที่เขาพระวิหารกันต่อเลย
เขาคอวิหาร
อ่า เมื่อกี้คุยกับเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปออกกำลังกายให้พุงยุบ ใช่ไหม เออ ไปเดินเขานะ ใครพุงเยอะๆเนี่ยต้องเดิน อ่า เดี๋ยวจะพาไปดู อ่ะทีนี้เนี่ยนะคะ เราเข้ามาสู่บริเวณ จังหวัดสิงห์บุรีเห็นไหมเห็นอนุสาวรีย์ชาวบ้านบางระจันไหมคะอ่าจะสร้างให้แตกต่างนะคะจากสถานที่ต้นแบบตรงนี้จะสะท้อนให้เห็นถึง ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น มุมมองนะคะในอดีตอย่างเช่นนี่หมู่บ้านของทางภาคกลางจะมีลักษณะแบบนี้เห็นไหม เป็นเหมือนกับหลังคาเนี่ยยังมุงหญ้าอยู่เห็นไหมลูกแล้วก็ตัวอาคารเนี่ยจะเป็นไม้นะคะแต่ว่าจะยกถุนสูงเพราะว่าภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะทีนี้เนี่ยเผื่อฝนตกเผื่อน้ำท่วมนะคะก็จะได้อยู่บนบ้านได้นะคะอ่าแล้วก็นอกจากนี้แล้วถัดมา เข้ามาสู่ภาคอีสานกันแล้วนะอย่างเช่นทางด้านขวามือจังหวัดนครราชสีมา นะคะปราสาทหินพิมายเห็นไหม ลักษณะของปราสาทหินพิมายค่ะลักษณะเด่นเลยก็คือจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะแต่ว่าปราสาทหินหลายๆที่เนี่ยนะคะจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก นะซึ่งพูดถึงลักษณะที่โดดเด่นตรงนี้จะใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยเห็นไหมคะ อ่าแล้วก็ตามการค้นพบเนี่ยนะแต่เดิมกล่าวว่าเป็นเทวสถานนะคะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่ว่า เปลี่ยนในสมัยที่ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นะคะที่มีความรุ่งเรืองเนี่ยได้รับเอาวัฒนธรรมหรือว่าศาสนาของศาสนาพุทธเนี่ยเข้ามาเกี่ยวเนื่องนะคะ และก็นอกจากนี้แล้วถัดมาเห็นไหมทางด้านซ้ายมือ ปราสาทหินพนมรุ้งนะคะอ่าเป็นปราสาทหินที่ได้รับการขนานนามว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย อ่าเพราะว่าสร้างจากหินทรายสีชมพูนั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะที่โดดเด่นของตัวพื้นที่เนี่ยนะคะก็คือว่าอยู่ใกล้ๆกันนั้นจะมีปากปล่องภูเขาไฟที่กล่าวว่าดับสนิทไปแล้วนะคะดังนั้นในหินสีชมพูเนี่ยก็หาไม่ยากเลยเพราะว่าเป็นลักษณะเด่นของ อาอาจจะเป็นลาวาของภูเขาไฟเนี่ยมาทับถมกันจนทำให้ดินเปลี่ยนสีกลายเป็นสีชมพูก็เลยมาสร้างแบบนี้ได้นะคะ อ่าส่วนทางด้านขวามือนี่แหละจะพาขึ้นเยี่ยมชมทางด้านบน อ่าซึ่ง ทางด้านบนเนี่ยสูงเท่ากับตึกประมาณสิบเจ็ดชั้นด้วยกัน จะพาเดินขึ้นนะ อ่าเดินเดินไหวเนาะ อ่าบอกก่อนเลยใครไม่สบายยกมือ ป่วยจริงหรือป่วยไม่จริงเนี่ย อ่ะ สรุปว่าสบายดีกันทุกคนนะ เช็คเชือกรองเท้าทีนี้ก้มลงพื้นเช็คเชือกรองเท้า ผูกให้เรียบร้อยเลยลูก อ่ะที่มันที่มันอ่ายาวไปนะก็ผูกให้สั้นลงนิดนึงนะจะได้ไม่เหยียบเชือกรองเท้าตัวเองนะคะ
เราเคยเดินบันไดหนึ่งพันเจ็ดเออหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นด้านบนทีนี้ตัวภูเขาตรงนี้น้ำดื่มต่างๆขนมต่างๆพกขึ้นติดตัวไปรับประทานทางด้านบนได้นะ
ตอนนี้จะเดินขึ้นไปแล้วนะฮะ ผมเคยเดินบันไดหนึ่งพันกว่ากว่าขั้นนะฮะ ไม่รู้ว่าที่นี่กี่ขั้นหรือว่าเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่า เท่ากับตึก สิบเจ็ดชั้นนะ
หยุด อาชิดฝั่งนี้ ชิดขวาครับผม ชิดขวาชิดขวา เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเพื่อนซื้อน้ำอยู่
นู่นสองแถว แถวเดียว
สูงเท่ากับตึกกี่ชั้นนะ
สิบเจ็ด
เออสิบเจ็ดชั้นนะคะ
มันมี
อ่าแต่ว่าสถานที่จริงนะสูงห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเมตรนะคะสูงกว่าที่นี่อีกสิบเท่าด้วยกัน ใช่สูงกว่าที่นี่อีกสิบเท่านะคะตัว บันไดตัว รูปปั้น นะก็จะสูงขยายขยายใหญ่กว่าตรงนี้เนี่ยอีกสามเท่า นี่สูงหนึ่งเท่าใช่ไหม สองสามนับขึ้นไปอีกโอ้โหใหญ่มากสูงมากขั้นบันไดก็เช่นกันนะคะ อ่า ที่เราเห็นทางด้านหน้าก็คือ โคปุระชั้นที่หนึ่ง หรือว่าซุ้มประตูที่จะลอดผ่านขึ้นไปชั้นที่สองชั้นที่สามและชั้นที่สี่ อืมสถานที่จริงเนี่ยทางด้านหน้าหรือว่าทางขึ้นนะคะบริเวณที่เรายืนอยู่เปรียบเสมือนว่าเราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านภูมิสลอนอำเภอกันทรลักษ์นะ อ่าแล้วก็ บริเวณเขตของประเทศไทยเนี่ยสุดแค่หางพญานาคชั้นแรก ก่อนที่จะขึ้นไปโคปุระนะนอกนั้นก็เป็นของประเทศ กัมพูชา นะคะบริเวณอีสานใต้ที่มีปราสาทหินเนี่ยก็คือจะติดกันกับชายแดนของประเทศกัมพูชานะคะ อ่าเอาล่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด้านบนพร้อมหรือยัง มาครบหรือยัง
แล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนจะขึ้นด้านบนต้องบอกกติกาก่อน ไม่วิ่งนะ ไม่ผลักกันไม่เดินออกนอกเส้นทางนะคะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะระมัดระวังหรือว่า ประมาทก็ตามนะคะเอ่อถ้าถลายลงไปเนี่ยนะ เออพื้นจะมีปัญหาจะต้องซ่อมพื้น ไม่ใช่นะคะเรานั่นแหละจะมีปัญหาถลอกปอกเปิกเลือดตกยางออก นะเพราะว่ามี โรงเรียน ก่อนหน้านี้ นะขึ้นไปทางด้านบน ไปผลักกันทีเนี้ยหัวโขกกับ บันไดเลยหัวแตกเลยต้องพาไปหาหมอเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเดี๋ยวรอสมาชิกเสื้อเหลืองเนี่ยลงมาก่อนสักหน่อย เออ
โอ้ย เขาเพิ่งเอาของเล่นมา
เยอะนะคะอ่ะทีนี้ลูก ทีนี้นะคะ จะ ถามว่า
ไม่เนี่ยหัก
ขั้นบันไดที่นี่เนี่ย
ทำไมเนี่ยหัก
มีกี่ขั้น ใครจะนับแล้วตอบพี่เต้าได้บ้างมีไหม ฮะ ใครจะนับขั้นบันไดยกมือ เออคนที่ยกมือต้องมาตอบคำถามนะว่ามีกี่ขั้นนะ โอเคนะ อ่า นับนับตรงนี้เลยขั้นที่หนึ่ง
พี่ครับเออทุกชั้นเป็นเหมือนอย่างนี้ป่ะฮะ
ไม่ค่ะจะแตกต่างกัน อ่า
พี่
อ่าเอาล่ะอ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวเราชิดขวากันเดินชิดขวาทีละแถวก็แล้วกัน อ่าเรียงหนึ่งขึ้นไปทางด้านบนนะคะนี่เริ่มนับหนึ่งตรงนี้เลยถ้าใครนับอ่ะเชิญ
โอ้ย
เดี๋ยวกินไปหกไหม
เมื่อกี้ไม่ตังคนหล่นนะ โอ้ นี่
รู้แล้วกี่ขั้น ไม่ทำเลย
โอ้เป็นคนที่
พี่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อ่าฮะ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่
ลงยูทูบเหรอ
อ่าฮะ
หวัดดี ร้อนแล้วก็เหนื่อยด้วย
ได้ได้นะ หันหันมาหน่อย นี่ รู้สึกเหนื่อยเฮ้ยใหญ่ใหญ่ เหนื่อย โอ้ยมาร้านเหรอมาร้านจะแบ่งรถล่มให้ โอ้ย ตาย ตายแล้วเรา
เอ้เชนมายืนตรงนั้นดิ โอ้ยเย็นว่ะ แล้วก็ถ่ายตรงนี้
โอ้ ว่ามันเป็นกระจกใช่ไหม
ไม่ใช่กระจกโอ้เห็นตรงนู้นเลย
โอ้ เป็นช่องเลย วิวสวยมากเลยค่ะ
ไป ไป
ก็ตอนแรกที่ก่อนขึ้นก็ร้อนอยู่นะคะแต่พอขึ้นมาก็ดีนะคะ ก็มีลมพัด
แต่ลูกข้างบนน่ะลมแรงมาก ทำไมเดินใส่ชั้นหน้าเลยเหรอ
นะคะ ก็ มีลมพัดนะก็ อากาศก็ถือว่าดีนะคะ
คัดมา
มามา ถ่ายรูปตรงเนี้ย เรียกปูนาเรียกปูนา
ครูอยากถ่ายรูปไหมครูยืนตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายให้
โอ้ พวกคุณเหนื่อยไหม โอ้
โอ้ยไอ้ยังไม่สูงอ่ะ
มีอีกมีอีกไหมอ่ะ
ไอ้ลงไปนะ
เนี่ย ตรงไปเนี่ย รับรอง
ตกลงไปไม่เห็นศพ ตกลงไปนะศพหายไปเลยอะ
อันนี้ถือว่าไม่ ตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าอาจจะเอาเกินไปตกไปได้นะคะก็ควรจะทำรั้ว <laughs> สำหรับผมนะ กลัวไหมจริงๆกลัวไหมกลัว <laughs> วิวสวยมากนะครับ ที่นี่ถือว่าใหญ่เนาะแจง
ใหญ่อะแปดร้อยไร่
โอ้ย
คนที่ใครอยากขึ้นมาอีกเราขึ้นไปก่อนนะ ผมหน้ามาไปหมดแล้วอะ
เอาทีมตกไปเลย
อ่ะถ่ายให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวได้ละ นี่
เกือบทุกอย่าง
อยู่นี้ รู้สึกยังไงที่ได้ขึ้นมา
รู้สึกดีค่ะแล้วก็ภูมิใจที่ได้ขึ้นมา เพราะว่า
ถ่ายวิดีโอเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
เราอยากกลับบ้านนะปอถ่ายรูปกัน
ครูครูต้อยหน่อยไหมคะ
ถ่ายรูป
ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกค่ะ
เอา นี่ไงคนที่ครู
ก็อยู่ฝั่งนี้ดิ
สายเซลฟี่ แต่มันเหนื่อย
เราจะขึ้นไปอีกโอเคปะ
เราอยากกลับบ้านนะโป
ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า เหนื่อยมากเลยนะครับ ทั้งเหนื่อย
ขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับเหนื่อยมากครับ
ก็อันนี้เป็นเพื่อนชื่อว่านนทรีนะคะเขาก็ทำช่อง ยูทูบ เหมือนกันนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเข้าลองเข้าดูด้านในจะดูเนาะนนทรีเนาะไปกันไปไป
จีนจีนจีนตรงนี้มันเล็กมาก
เฮ้ยนนทรีอะไรวะ
ที่สักการะบูชาอะไรทุกอย่าง
ลาล่า อะไร
นี่นี่ต้นสัตว์ตันหยงนนทรี
เออเออนนทรีทำอะไร
ที่จากเมืองโบราณนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คลิปจบแค่นี้เพราะไฟเต็ม บ๊ายบาย สวัสดีครับ